สาธุสาธุวันนี้ลูกหลานมาไหว้พระขอพรในเทศกาลวันมาฆบูชา วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมนิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอมปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิเตสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสาธุสาธุสาธุวันนี้ลูกหลานเดินทางมาที่วัดลานตากฟ้า ตำบลลานตากฟ้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเพื่อมาไหว้พระขอพรในเทศกาล วันมาฆบูชาวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาถึงแม้ว่าจะไม่ได้เวียนเทียนเพราะเหตุการณ์โควิดทั่วประเทศทั่วโลกวันนี้ลูกหลานก็ได้มาไหว้พระขอพรในพระอุโบสถของวัดลานแห่งนี้ขอเป็นอานิสงส์ผลบุญให้ลูกหลานห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ ครับก็วันนี้เตยอินชัวรันก็พามาไหว้พระนะครับในวันมาฆบูชาณพระอุโบสถวัดลานตากฟ้าพระอุโบสถสวยงามมากเลยครับนะ พระอุโบสถสวยงามมากที่วัดลานตากฟ้า ครับท่านทุกท่านคงเคยมาแล้วไม่ทราบว่าเคยมาไหว้พระในพระอุโบสถบ้างหรือเปล่าฮะหลวงพ่อสวยงามมากฮะก็จะให้ดูรอบๆของพระอุโบสถฮะสวยงามฮะเป็น ภาพฝาผนังเป็นภาพฝาผนัง สวยสดงดงามคิดว่าหลายๆท่านก็คงยังไม่เคยมานะฮะ ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญนะครับ วันนี้ทางเตยอินชัวรันก็พามา เรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูสวยงามดี นะครับนะดูสวยงามดีอันนั้นก็จะเป็นด้านนอกนะด้านนอกของทางพระอุโบสถนะครับ ด้านนอกของพระอุโบสถ นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ เพราะว่าเย็นๆก็มาไหว้ได้ในพระอุโบสถของเรานะฮะ ก็ดูยังสวยงามอยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบของทางวัดนะครับ เป็นบริเวณโดยรอบของทางวัดอันนี้ก็หันมานี่คือข้างใน ข้างในพระอุโบสถนะฮะก็ดูสวยงาม อลังการนะครับ ฮะก็คือตามนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาถาบูชา ของหลวงพ่อนะมาดูคาถาบูชาของทางหลวงพ่อนะฮะเนี่ยฮะให้ดูเป็นพระพุทธ สุวรรณมงคลจักรพรรดิปฐมราชามหามุนี นะฮะก็จะเป็นคำ บูชานะครับก็ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมสามจบนะฮะก็เสร็จแล้วก็ว่าคำบูชาพุทธมหาสุวรรณังปฏิมากังอภิปูเชมิเอเตนะสัจวัชเชนะมหา เตโชจะมหาปุญโญจะมหาลาโภจะมหายโสจะมหาสุโขจะมหาสังสโตจะ สัพพโสทีภวันตุเมนิพพานันจะ ปัจจโยโหตุครับอันนี้เป็นคาถาบูชาครับ ก็ดูสวยงามครับ ดูสวยงามดูสวยงาม ดูสวยงามของนางพระอุโบสถก็เวลานี้ฮะเย็นเข้ามาก็ดูสวยนะครับยังไงทางเตยอินชัวรันก็ ขอจบคลิปนี้ไปท่องนี้ก่อนนะครับขอบ